สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Sunzerday ก็อยู่กับ FC Online เช่นเดิม แล้ววันนี้เราก็อยู่กับรายการรีวิวแผนจากทางบ้านกันอีกแล้วครับ ก็ทีมนี้ครับเป็นฟูลแมนยูครับผมมาในระบบ 4-3-3 ครับฟูลบวก8ด้วยโอ้โหสุดยอดครับมูลค่าทีมอยู่ที่ 46 ล้านล้านครับค่า IP อยู่ที่ 280 เป๊ะๆเลยครับโอ้โห team color ก็จะเป็นโออบวก3สปีดต้นบวก3ยิงไกลบวก3ครับฟูลแมนยูนะ โอเคครับ มาเริ่มจากผู้รักษาประตูแล้วเป็นปีเตอร์ชไมเคิลนะเป็น PCC บวก8ที่เด่นสุดเลยก็จะเป็น GK ปริยา142 ครับโอ้โหเอาเรื่องครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ 1.6 ล้านล้านครับ แบ็คขวาเป็นปาร์คชิซองครับ เป็น PCC บวก8ที่เด่นสุดเลยนะครับ ก็น่าจะเป็นนี่ครับดุดันครับ145 เรามาเป็นความมืดครับ 144 สุดยอดเลย แล้วก็จะมียืนตำแหน่ง 143 สปีดต้น 142 ครับ โอ้โห ก็ในหลายตำแหน่งอยู่นะครับปาร์คจีซองนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ 2.3 ล้านล้านครับผม แบ็กซ้ายครับเป็นดาริบินครับ เป็น PDC บวก8ที่เด่นสุดของดาริบินครับ ก็จะเป็นสไลด์นะครับ เข้าปะทะส่งสั้นนะครับ 137โอเคนะ ก็ประมาณนี้ดาริบิน ถือว่าเป็นตัวที่ราคาไม่แรงมากถ้าผมจำได้ครับเนี่ยประมาณขึ้นมาอยู่นะประมาณ 800,000ครับดาริบิน แล้วคู่เซนเตอร์เป็นลิโอฟรีนานะเป็น PLN นะบวก8คู่กับโรนัลบองครับเป็น PHG นะครับโอ้โหแล้วโรนัลบองที่เด่นสุดเลยครับก็จะเป็นคู่กลุ่มบอลครับ139นะครับส่วนโฟรินานก็จะเป็นโมงบอลกับประกบตัว138เอาเรื่องครับนี่ครับคร่าวๆของทั้งคู่ประมาณนี้ครับ stat ส่วนนิสัยที่มีอยู่นะครับก็มี power header ทั้งคู่ครับราคานะโฟยนานอยู่ที่ 1.9 ล้านล้านครับส่วนโรนัลบองอยู่ที่ 1.6 ล้านล้านครับก็ราคาก็ถือว่าจับต้องได้อยู่นะคู่ CM ตรงกลางครับมาเป็นซาบิเซอร์เป็น PUT บวก8คู่กับชไวนี่ครับเป็น PDC บวก8ครับก็ที่เด่นสุดของชไวนี่ครับน่าจะเป็นพลังการยิงกับส่งไกล143ลองมาเป็นยิงไกล142ดุดันความอึดนะครับ142ควบคุมลุม140 สมดุล140ครับเอาเรื่องชไวนี่นะครับน่าจะเฟี้ยวอยู่ครับตัวนี้อย่างบ้าส่วนสปิเซอร์น่าจะเด่นที่สุดก็จะเป็นพลังการยิงกับยิงไกล140 กับ 141 ไปเลยครับโอ้โหเอาเรื่องสปีดต้น 139 ครับส่งสั้นนะครับ139สปิเซอร์ก็ไม่ได้แย่ครับตัวนี้น่าจะยิงไกลได้แน่นอนครับคือผมเคยใช้ปีรองลงมาหน่อยนะครับก็ยังโหดเลยครับเดี๋ยวมาดูกันว่าตัวนี้จะยิงโหดอยู่หรือเปล่านะครับ UT ส่วนนิสัยที่มีอยู่นะครับก็มีเนี่ยครับ long shot นะครับได้ดีทั้งคู่เลยนะครับยิงไกลได้ดีนะครับประมาณนี้ส่วนราคานะครับสปิเซอร์อยู่ที่ 1.6 ล้านล้านส่วนชไวนี่อยู่ที่ 5.3 ล้านล้านครับผมปีกขวานะเป็นเดวิดเบคแฮมครับเป็น PCC บวก8ที่เด่นสุดเลยนะครับก็จะเป็นฟรีคิกนะครับกับเปิดบอลนับ146 ไปเลยครับโอ้โหเบคแฮมรอมาเป็นยิงโค้งครับ145 ส่งไกล144 อ่านเกม143ผู้กุมบอลสมดุลนะครับความมืด140 141 ไปเลยครับ พลังการยิงไกลครับตามนี้เลยครับอย่างบ้าเบคแฮมส่วนราคานะครับอยู่ที่ประมาณ 8.8 ล้านล้านครับเบคแฮมเป็นตำแหน่ง RM นะ ส่วนตำแหน่ง LW ว่าเป็นอเล็กซิสซันเชสเป็น BUT บวก8ที่เด่นสุดเลยก็จะเป็นสปีดต้นนับ145ครับกับสมดุลนะครับอเล็กซิสลองมาเป็นยิงไกล144ครับพลังการยิงยืนตำแหน่ง140ครับแล้วก็จะมียิงโค้งเลี้ยงบอลคล่องตัวนะ141ปริยา140นะครับอเล็กซิสน่าเล่นจัดๆเลยครับส่วนราคานะครับอยู่ที่ 4.7 ล้านล้านครับอเล็กซิสก็ราคาถือว่าโอเคอยู่ครับใช้ได้อยู่นะหน้าต่ำครับเป็นเอริกคันโตนาเป็นปี JNM บวก8ครับที่เด่นสุดของคันโตนาก็จะเป็นควบคุมอารมณ์ครับ145ดุดันกับสปีดต้นครับ144สมดุลควบคุมบอลครับ142เลี้ยงบอล141ครับนี่เลยตามนี้ stat คร่าวๆนะครับอย่างบ้าเลยคันโตนาส่วนราคาอยู่ที่ 8.7 ล้านล้านครับแล้วหน้าเป้าเป็นเวนรูนี่เป็น PDC บวก8ครับที่เด่นสุดนะของเวนรูนี่นะครับก็จะเป็นจบสกอร์144ลองมาเป็นสปีดต้นพลังการยิงยืนตำแหน่งนะครับ141แล้วก็สมดุล142ครับดูครับประมาณนี้เลยเวนรูนี่ DC น่าจะลอง top อยู่ครับผมนะครับแต่ก่อนนะราคาอยู่ที่ 6.4 ล้านล้านนะครับก็ถือว่าราคาแต่ก่อนนี่ประมาณ 8 หรือไม่ก็ 7 ล้านล้านได้ครับผมนะครับตอนนี้ก็ถือว่าเริ่มจะกราฟเริ่มสูงนะครับโอเคประมาณนี้ครับเวนรูนี่อย่างตึงครับอย่างตึงฟูลแมนยูนะครับมี DKR ด้วยครับ DKR เผื่อลด FP นะครับนี่ครับ24 PL ขอดู stat กันเล็กน้อยนะครับก็ GK ปริยา126นะครับปริยา124 กับพุ่งรับครับประมาณนี้แต่ว่าแน่นอนว่าเราต้องใช้ปีเตอร์ชไมเคิลครับทีมจะได้สวยๆนะครับก็เดี๋ยวไปดูเทคนิคทีมและเทคนิคนักเตะกันเลยครับ let's go และนี่ก็คือเทคนิคทีมนะก็เล่นเกมรับเป็นสมดุลครับเล่นในกว้าง5เล่นในลึก6ครับเกมบุกครับต่อบอลเป็นส่งไกลครับเล่นในกว้าง5เล่นในกรอบ6เต็มมุมฟรีคิก2รูปแบบทีมปกตินะและนี่ก็คือเทคนิคนักเตะนะครับโอ้โหเอาเรื่องครับก็ไปลงแรงกันเลย let's go เบคแฮมลากขึ้นมาแล้วคอสมาตรงนี้เวนดูนี่เกือบได้โหม่งครับแล้วเอเล็กซิสปั่นตรงนี้ก็ ข้ามคานไปครับ แล้วจังหวะนี้ก็โพลีนานะครับถือว่าเล่นได้ดีอยู่แล้ว PLN นะ ระวังครับคูโบะให้มา มิโตมะ จ่ายตัวนี้ก็ยังติดชวายนี่เลยครับ แต่ยังมาได้แล้วปั่นมาตัวนี้ก็เข้ามือปีเตอร์ชไมเคิลแบบ ง่ายๆครับ เบคแฮม เอาเลยครับลองเปิดดูหน่อยเบคแฮมเปิดมาแล้วเวนดูนี่ ชอบมาโหม่งตรงนี้แต่ว่ายังเซฟไม่ได้ครับ มาครับเบคแฮมเปิดมาอีกทีนึงคราวนี้ต้อง ยังโหม่งไม่ได้ครับอเล็กซิส ตัวเล็กไปหน่อยนะครับแล้วตรงนี้ก็ลงบอลครับหูหลังแน่นจะจัดครับ
ไวสไตเกอร์
ไว้นี่ให้มาสปิเซอร์อเล็กซิสมาที่เวนดูนี่ปั่นตรงนี้ก็หูโกเขาก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับโอ้โหเบคแฮม
อเล็กซิสซานเชส
คอสมาจังหวะนี้แล้วเป็นเอริกคานโตนาโอ้โหชนคานครับ โอ้โห ยังครับยังทำไม่ได้ลองดักได้ เบคแฮมมาคันโตนา
คันโตนา
เวลูนี่ต่อเพื่อนเติมครับเอาอะไรครับชวายนี่เติมมาแล้วแล้วก็ยิงไปเรื่อยๆโอ้โหยังเบาไปหน่อยครับ
ผู้รักษาประตูกระโดด
อะไรก็บอลคนละครึ่งมาครับอเล็กซิสไปแล้วอเล็กซิส แล้วเปิดมาตรงนี้เวลูนี่ได้โขกก็เรียบร้อยครับโอ้โหดูครับเวลูนี่
ยัดเข้าไปได้เลย
สุดยอดครับ ดูครับโอ้โห
ประตูนี้สวย
เวียร่า
ครับเวียร่ามาที่เดนิสเบิร์กแคมแล้วของรีตรงนี้ยังเซฟไม่ได้ครับปีเตอร์ชไมเคิล
เก็บไว้หมดแล้ว
มาดูจังหวะนี้กันครับ
ลุงเบิร์ก
ลุงเบิร์ก
เปิดมาได้อย่าง
มาเบิร์กแคมก็ยัง super save อยู่ครับปีเตอร์ชไมเคิล
ผู้รักษาประตูยิงดักไว้ได้ เซฟ
เดนิสเบิร์กแคมโอเคจิ้มมาสวยครับซาบิเซอร์
เป็นวิธีที่ได้บอลกลับมา
จะได้สวนอเล็กซิส
เล็กซิสซานเชส
จะยิงทีมเก่าได้หรือเปล่าอเล็กซิส ให้มาเวลูนี่เอาเลยครับพิงคันโตนาคันโตนาหลบ
รูนี่
เป็นการเลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมาก
มาสวยครับ คันโตนาปั่นตรงนี้เรียบร้อยขึ้นนำไปก่อนครับจาก
ลูกยิงของเขาทำประตู
เอริกคันโตนาครับมาครับอเล็กซิสให้มาที่ดาลีบินเติมมาครับดาลีบิน ข้างในมี2ครับดาลีบิน คอสมาตรงนี้แล้วเป็นซาบิเซอร์ครับ
นี้ได้
สุดยอดครับ
ทำประตูได้
ตรงนี้ จับวางเลยครับ
เบิร์กแคม
โอเคโรนวองดักได้ ให้มาชไวนี่
ไวสไตเกอร์
ไหลมาให้กับคิงคันโตนายังติดเซฟครับเวนูนี่
โอ้เขาผ่านไปแล้ว หยุดได้ดีเก็บไว้หมดแล้ว
ให้มาอเล็กซิสให้มาที่คันโตนา
ไม่มีใครครองบอล
ยิงไปเลยเรียบร้อยครับ 3-3มาครับมาครับ
นี่คือประตูตีเสมอ
คันโตนา อองลียิงไกลไหมยังไงเจอลีโอครับไม่ให้ยิงเลยครับลีโอบอกลูนี่ให้มาที่อเล็กซิส
เล็กซิสซานเชส
แล้ว ลูนี่ทำทางเลยครับลูนี่สวยครับเวนลูนี่
การเลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมาก
เรียบร้อยครับ
ทะลุทะลวงแล้วก็ทำประตูได้อีกครั้ง
4-3 มาครับ
เล่นเอาคู่แข่งไม่ทันตั้งหลักเลยทีเดียว
เวียร่า ระวังครับระวัง
ไม่รู้เขาตั้งใจยิงในทิศทางนี้เลยหรือเปล่านะครับ
โอเคโรมองสวย
บอลเสียบคานแบบไม่มีโอกาสป้องกันได้เลยรู่นี่
สวยนี่ให้มาที่ลูนี เห็นเบคแฮมเติมเป็นคันโตนาครับ คันโตนา
โอ้เขาผ่านไปแล้ว
แล้วก็ปัดด้วยซ้ายเรียบร้อยครับเอริกคันโตนาแฮตทริกไปเลยครับ
เป็นลูกยิง นึกถึง
ยิงคันโตนา ชวายนี่
ไวสไตเกอร์
มาที่เวนรูนี่ครับรูนี่ตกมาได้แล้วปั่นด้วยซ้ายหูติดบล็อกครับ
ได้ฉีกขาด
เบคแฮม เปิดมา ลงบองไม่ได้โมงแล้วเบคแฮมเก็บได้เปิดมาใหม่เป็นเวรูนี่ได้โขกเรียบร้อยครับ
นี่
1-0 เลย
เยี่ยมเป็นการเริ่มต้นที่ดี
อู้สุดยอดครับ ทีมนี้
หมดจดแต้ม
ยังรับเข้าท่าไม่ถึงเลยครับเจอลูกแบบนี้เข้าไป
ระวังครับระวังชามกุลเจอลิโอดักได้เอานะครับ
เปิดเข้ามาโขกได้ทามมิ่งดีจริงครับ
ชวาน
หม่งได้อย่างหมดจดเลยครับลูกนี้
สเปเซอร์ครับให้มาที่ชวายนี่
ไวสไตเกอร์
คันโตนา ให้มาที่ชวายนี่ครับไม่ล้ำครับ เวลูนี่ปั่นด้วยซ้ายหูเจอโจนาธานทาบ
โจนาธานทาแย่งลูกกลับมาได้ครับ
มาดักได้ก่อนมาเมื่อกี้ชนเสาไปแล้วคราวนี้ต้องเข้าแล้วแหละเป็นคันโตนาได้โขเรียบร้อยครับมา 2-2
มงสวยเลยครับเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
โอ้ตัวนี้คือครบเครื่องจริงครับ ส่วนสูงได้ความเร็วไม่ยิงจบสกอร์หม่งบอลอะไรได้หมดครับดูครับคันโตนาเทคโตคนเดียวครับ
ประตูนี้สวยสุดๆเลยครับ ลูกเตะมุมที่แม่นยำ และจบสกอร์ได้
ดูนี่ต้องให้มาที่อเล็กซิสซานเชสครับ
เล็กซิสซานเชส
บุกจากฝั่งนี้มั่งอเล็กซิส เอาเลยครับม้วนมาได้เปรียบครับอเล็กซิสให้มาที่คันโตนาไหลมาให้กับซาบิเซอร์ปั่น
คันโตนา
เป็นลูกยิงที่คมสุดพวกเขานำแล้ว
ตรงนี้เรียบร้อยครับซาบิเซอร์ 3-2เลยครับขึ้นนำอีกครั้งครับ คันธานุกูแทงมาช่องนี้โหสวยแล้วไงครับสวยแล้วไงซอนฮึงมิน
เป็นการเลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมาก
ซอนฮึงมิน
บล็อกได้ดี
ปาร์ค ด้วยเกมรับได้ดีเลยเมื่อกี้ กุลิตสวยครับ
เชฟเชนโก
โอเค เฟยนานสวยครับเบคแฮมให้มาที่คิงคันโตนา คันโตนา เปิดมาเลยครับรูนี่จุดนัดพบครับเรียบร้อยครับมาครับตีเสมอมาได้ครับจากเวรูนี่ 1-1 ครับ
นี้ได้จุดนัด ทำประตูได้นำสู่การตีเสมอ
โอเคลองบอง ทีมมาดีแล้วเอาละครับได้สวนครับรูนี่อย่าเพิ่งเป่านะจาน อย่าเพิ่งเป่านะอเล็กซิ
อเล็กซิสซานเชส
สซันเชสโอ้โหชนเสา
เขาเปิดบอลไปตรงกรอบ
แล้วคันโตน่าจิ้มได้เรียบร้อยครับ 2-1 มาก่อนครับ
ประตูครับ
ก่อนที่จะหมดครึ่งแรกนะ ชิวๆแล้วความมาถึงอเล็กซิสครับมาอเล็กซิสขอโชว์หน่อย ลากมาคนเดียวอเล็กซิสลากมาคนเดียวอเล็กซิสแล้วก็
การตั้งเกมรับไม่เป็นอันตราย
ยิงไปเสาแรกเลยเรียบร้อยอเล็กซิส
ยาก
3-1 ครับ มาครับอเล็กซิส
วันนี้ผู้ประตู
คิ้วข้องจริงครับตัวนี้
กุลิต
โดนลองบองสวยปาร์คให้มาคันโตน่า มาที่เวรูนี่แหละครับรูนี่ให้มาที่คันโตน่าแล้วปั่นด้วยซ้ายไปตรงนี้เรียบร้อยขึ้นนำไปก่อน
เป็นการตั้งเกมรับที่เป็นอันตรายโอกาสมาถึงแล้ว
1-0
ประตูแรก
แล้วกุลิตให้มาดาริบินสวยครับ
ถือบอลในกรอบเขตโทษ
โอเค ชวายนี่ ทิ้งออกมาให้กับอเล็กซิสซานเชสดูครับโอ้โห first touch คล่องอยู่ครับอเล็กซิส แล้วเปิดมาเลยครับเวนรูนี่เรียบร้อยครับ 2-0ไปเลยครับเวนรูนี่โอ้โหมาครับ
ยัดเข้าไปได้เลย ลงสวยเลยครับเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
เอาเลยครับเอาเลยครับ โดนครับมาให้กับเต้เต้ครับ
เลซาเปิดบอล
ยังต่อบอลกัน
วันครับ
มาดีมากนะครับฝั่งนู้นแล้วได้
ยิงได้เฉียบขาดผู้รักษาประตูยืนดักไว้ได้เซฟได้ดี
ยิงเลยครับก็ super save ของปีเตอร์ชไมเคิลเลยครับ โอเค ตอนนี้โอ้สวยครับ
ฟานเดอร์เบก
เป็นไหลกาดให้มาตรงนี้หูแล้ว super save ของปีเตอร์ชไมเคิลครับยังครับยัง
ลูกนี้เปิดได้ เก็บไว้หมดแล้ว
ซาบิเซอร์ขอลองส่องดูหน่อยครับซาบิเซอร์
สปิเซอร์ หยุดดีมาก
ปัดเอาไว้ก่อนครับ
หยุดได้ดี
มาราซา
ฟานเดอร์เบก
ตอนนี้เอาครับถือว่าจะต่อบอลกันมาดีมากครับตอนนี้
เป็นการเล่นที่เหนือชั้นกับเพื่อนร่วมทีม พาบอลบุกขึ้นได้
ให้มาเป็นวานเพอร์ซี่ได้ปั่นตรงนี้ก็เข้ามือ
โอ้โหยิงลูกนี้
ปีเตอร์ชไมเคิลเลยครับทดเวลา3 นาทีมาครับคันโตน่าโดนสไลด์นิดนึงแล้วรูนี่ให้มาที่เอริก คันโตน่าไปเลยครับ
การเลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมาก
คันโตน่า
คันโตน่า
ติดบล็อกแล้วก็เบคแฮมซ้ำได้ครับเรียบร้อย
บล็อกเป็นลูกยิงที่ ทำประตูได้
โอเค ถือว่าให้เบคแฮมได้ลองบ้างครับผมเรียบร้อยชิวๆครับ
ประตูนี้สวยสุดๆเลยครับ ลูกนี้ผู้รักษาประตูต้องโวยกองหลังเลยเลยครับ
โอเคโดนบองไม่ฟาวครับ
บิน
ตรงนี้ เปิดมาให้เบคแฮมครับ แมนกับเบคแฮม
เบคแฮม
แต่เบคแฮมเปิดมาให้กับเวนลูนี่เรียบร้อยครับดูครับโอ้โห
รูนี่ ลงสวยเลยครับเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
แค่ 2-3 จังหวะเท่านั้นครับเพนี้นะครับสุดยอดเลย
โอ้โหเล่นดีมากเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
โอ้โห สุดสวยครับสุดสวยเลย
โอ้โหมัน
กุลิตลากเข้ามาก็ติดลีโอครับ
ยอดเยี่ยมมาก
ไว้นี่มาซาบิเซอร์
สปิเซอร์
ถึงเวนรูนี่แล้วครับผมไปเวนรูนี่อย่างเร็ว
รูนี่ โอ้เขาผ่านไปแล้วยิงได้เฉียบขาดนี่คือลูกแฮตทริกซึ่งเขาจะไม่มีวันลืม
รูนี่เรียบร้อยครับ 5-0 ไปเลย โอ้โห แฮตทริกครับ ไปกดพลาดนะครับแล้วซาร่าโมซาร่าติดดาริบินครับหรือว่า
ไวสไตเกอร์
เอามาบล็อกได้ทันเลยโอ้จาน ไม่ได้ฟาวด้วยคาโตน่าล่วงไปแล้วเนี่ยโอ้
เจอรา
แล้วปั่นมาตรงนี้ก็ปัดเอาไปก่อนครับปีเตอร์ชไมเคิลโอ้โห
บอลตรงตัวผู้รักษาประตูหยุดได้ดี
แต่ว่าเล่นสั้นดีกว่าครับแล้วเบคแฮมปั่นด้วยซ้ายดูก็โอ้โห
เขามีโอกาสแล้ว
super save เลยครับ
ผู้รักษาประตูยืนดักไว้ได้
ดาริบิน เห็นสัตว์เป็นชวายนี่ครับเติมมาแล้วเอาอะไรครับ ชวายนี่เปิดเข้าในมาเป็นคันโตน่าเรียบร้อยครับมาครับลูกแรกมาได้แล้วครับผม
เข้า มุมสุด
เอริกคันโตน่า อาเล็กซิส
เตะมุมโดย
เปิดมา
ซิสซานเชส
ลงบองลูกนี้เรียบร้อยครับโอเค
มุมได้เยี่ยมเลยครับเป็นประตูที่สุดสวยเลย
ถือว่าปลอบใจไปครับปลอบใจ เอสโปเจอริโอครับโอเคยังเบียดได้อยู่ เบคแฮมมาให้กับอเล็กซิสซานเชสไปครับอเล็กซิส
เบคแฮม
ยังเปิดไม่ได้ คราวนี้เปิดได้เลยครับให้มาที่คันโตน่าได้โขกตรงนี้เรียบร้อยครับมาครับ
โอกาสไม่รอในกรอบ ครับ ชนเสาเข้าไป
มาครับคันโตน่า 1-0 เลยเปริซิก
พวกเขากำลัง
เปริซิกอีวาเปริซิกได้ยิงมายัง super save อยู่ครับปีเตอร์ชไมเคิลแล้วยิงทีติดบล็อกครับ
ลูกยิงที่ลงตัว ดีมาก บุกได้ดี
ก็จบกันไปนะสำหรับทีมนี้ครับก็สุดมันนะครับสุดมันเลยแมนยูนะครับก็มีแพ้มีชนะกันบ้างนะครับโอ้โหต้องบอกว่าแผนนี้ต้องคนใช้บ่อยๆถึงจะเฟี้ยวนะถึงจะถนัดนะครับเพราะว่าตำแหน่งบางตัวเนี่ยอาจจะแบบฉีกมาหน่อยครับอย่างเช่นคันโตน่าอย่างเงี้ยจะฉีกมาปีกนะครับ สำหรับแผนนี้นะ เล่นกันบ่อยหน่อยถึงจะแบบรู้ใจกันนะครับแต่โดยรวมว่าถือว่าโอเคนะผมว่าเน้นเปิดกันซะส่วนใหญ่ครับสำหรับแผนนี้ครับที่ผมเล่นมาแต่ถ้าใครยิงไกลดีผมว่ามีโอกาสได้ลองส่องเหมือนกันครับแต่ผมไม่ได้สายส่องขนาดนั้นครับแล้วก็จะมีแผนหนึ่งครับที่ผมเสริมมาในไฮไลท์นะครับก็คือแผน C ครับก็เอาไปลองใช้ได้แผนนี้ก็จะ balance เลยครับผมนะครับสำหรับที่เจ้าของทีมบอกไปลองปรับกันดูได้ครับมาครับผมจะไล่จากล่างข้างบนครับผมปีเตอร์ชไมเคิลครับก็บอกเลยว่ายังหนึบครับยังหนึบเลยเซฟได้ลูกที่ควรเซฟก็เซฟได้ครับโดนแค่ลูกแบบโหเขาหลุดมาหลุดเดียวไหมก็หมดสิทธิ์เซฟจริงหรือว่าลูกยิงเสาแรกอย่างเงี้ยผมชอบโดนอยู่แล้วนะครับผมว่าให้ผ่านเลยปีเตอร์ชไมเคิลหนึบจริงๆป๋าครับตัวนี้ถือว่าเล่นได้หลายตำแหน่งครับแล้วทีมนี้เขาจับมาเล่นวิงแบ็กนะครับหรือว่าแบ็คขวานะครับก็ถือว่าโอเคเลยความเร็วมีความแข็งได้นะครับเติมเกมลุกก็ได้เหมือนกันใครที่แบบถนัดเอาแบ็คเติมเกมลุกเนี่ยเฟี้ยวอยู่แล้วครับดารี่บินก็ถือว่าความเร็วมีพอประมาณนะไม่ได้เร็วหวือหวาแต่ว่าเข้าสกัดดีครับนะครับสำหรับดารี่บินก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบไม่ได้แรงมากราคาก็เอาไป full ได้เหมือนกันตัวนี้ ส่วนคู่เซนเตอร์แล้วผมว่าก็โอเคโฟร์นานก็เป็นปีที่แบบเป็นปีเก่านะแต่ว่ายังเล่นได้อยู่ครับโฟร์นานเอามาลด FP ครับเพราะผมว่าเก่งนะโฟร์นานปีนี้นะครับถือว่าได้อยู่ ชนได้อยู่แต่ว่าถ้าเจอตัวโกงไปก็โหพลาดท่าให้ได้เหมือนกันครับ โรนบองก็เห็นว่าความเร็วน้อยอย่างนี้แต่ว่าก็ได้อยู่นะโรนบองแล้วเข้าปะทะแน่นจริงครับรูปร่างใหญ่ดีครับชนแน่นจริงๆลูกกลางอากาศก็เก็บกินครับแต่นั่นแหละครับถ้าเจอตัวเร็วก็ยากเหมือนกันยากเหมือนกันต้องยืนดีๆครับอย่าไปเข้าพลาดนะครับสำหรับผมนี่ผมชอบเข้าพลาดอยู่แล้วนะครับ คู่ CM เรานะครับก็คู่นี้ผมว่าลงตัวเลยครับซาบิเซอร์ชไวเนี่ยถ้าแบบเรามีโอกาสลองส่องสักหน่อยนะครับโอ้โหบอกเลยว่าได้โชว์ของแน่นอนครับ2ตัวนี้โกงอยู่แล้วครับเริ่มเกมรับเกมรุกนี่ทำได้ทุกอย่างแล้วนะครับ2คนนี้ส่วนเบคแฮมครับเปิดดีอยู่แล้วครับเบคแฮมโอเคนะครับจบสกอร์ก็ได้อยู่แล้วแหละนะครับผมเคยรีวิวอยู่แต่ว่าในทีมนี้ก็ที่โดดเด่นนะครับก็จะเป็นหน้าเป้ากับหน้าต่ำเนี่ยครับลูนี่กับคันโตน่าครับคันโตน่านี่แบบโอ้โหปั่นดียิงไกลได้นะครับโหม่งบอลก็ได้ครับส่วนสูงก็แบบสูงแล้วก็มีความเร็วโกงจริงคันโตน่า ถ้าใครแบบรู้แรงปั่นของคันโตน่าดีครับบอกเลยว่าปั่นโกงจริงๆรูนี่ก็เร็วจริงครับหาช่องดีครับโหม่งบอลก็ได้ด้วยนะครับโอเคเลยปีนี้น้องๆ TM เลยก็ว่าได้ครับนะครับอาริซิสก็เป็นตัวหนึ่งที่แบบ first touch ดีเร็วนะครับบอลติดเท้าคล่องนะครับโอเคเลยใครที่แบบชอบสไตล์ตัวเล็กคล่องๆพลิ้วๆเร็วๆนะครับเอซิสก็แนะนำเลยครับตัวนี้เฟี้ยวจริงเฟี้ยวจริงมาครับจัดอันดับ 3 ตัวที่ผมแนะนำนะครับที่ผมชอบนะครับก็จะเป็นคันโตน่าครับยืนหนึ่งครับโหดจริงๆคันโตน่าตัวนี้ขาดไม่ได้ครับยืนตำแหน่ง CF นะครับเฟี้ยวจริงๆตัวที่ 2 ผมให้เป็นรูนี่แล้วกันครับโดดเด่นเลยโหม่งบอลได้จบสกอร์ดีครับแต่บางช็อตที่ผมจบสกอร์นอกกรอบอย่างเงี้ยก็ติดบล็อกบ้างนะครับโดนตัดบทนะครับแต่ที่เกินคาดก็คือลูกกลางอากาศเนี่ยเปิดโหม่งได้เหมือนกันครับรูนี่นะครับเฟี้ยวจริงๆลองมาเป็นผมให้เป็นชวายนี่กันครับคล่องตัวตัดบอลได้ดักบอลได้ตลอดครับแต่ว่าเหลืออย่างเดียวนะครับผมยังไม่มีโอกาสลองส่องแบบยิงไกลสักเท่าไหร่ครับน่าเสียดาย แต่ถือว่าแนะนำเลยครับส่วนตัวที่เกินคาดนะครับในวันนี้เลยครับก็จะเป็นปีเตอร์ชไมเคิลเนี่ยครับองค์ลงจริงครับเด่นจริงๆลองมาเป็นซาบิเซอร์แล้วกันคือไม่ได้เกินคาดมากครับก็ถือว่าตามมาตรฐานครับซาบิเซอร์นะครับถือว่าเติมเกมลุกได้เกมรับก็ดีครับซาบิเซอร์สอดเติมเกมลุกดีมากครับอาริซิสก็ตามมาตรฐานครับเร็วอยู่เร็วอยู่นะครับประมาณนี้ครับสำหรับทีมนี้ก็ถือว่าเมามันครับเมามันเลยครับสำหรับวันนี้ครับ ก็เหมือนเดิมสำหรับใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมก็ด้วยช่วงนี้ก็อยู่รักษาสุขภาพด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผม เจอกัน